สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ้า มื้อนี้พี่แบมสิพามาเก็บผักกระถินฝรั่งเด้อจ้า เบิ่งดูเนี่ย เนี่ย เนี่ย เต็มเลยเนี่ย กระถินฝรั่งนี่จ้า รสชาติสิเป็นคือกระถินเลยจ้า มันก็แก่แล้วเนาะ บางส่วนมันก็แก่แล้วเนี่ย ยอดอวบๆ นี่ เนื่องจากว่าสิไปหาหมอ มาเจอเอาก็เลยสิมาเก็บ จะเอาไปแจ่วป่น นี่จ้า พี่แบมสิเอาไปแจ่วป่น ก็มีบ่ค่อยหลายดอกจ้า แต่ก็พอได้เก็บกินอยู่เนี่ย พี่แบมก็ไปหาเลาะเก็บผักนำหนลู่หนทางเด้อจ้า พอดีมาหาปู่มาเอามันฝรั่ง แล้วก็พาพ่อใหญ่ลาดมาอ่านเอกสารของพ่อปู่แม่ย่าเสียนะจ้า เพราะว่าสิเอาไปให้ศาลเนาะจ้ะเนาะ พินัยกอกพินัยกรรม พ่อใหญ่ลาดลาวก็กับน้องก็เซ็นว่าบ่เอาสมบัติแม่เด้อจ้า ให้พ่อหมดเลยจ้ะ ยกให้พ่อหมดเลย น่ารักบ่พ่อใหญ่ลาดกับลูกน้อง เนี่ยจ้ะ บ้านพ่อปู่แม่ย่า รถพี่แบม สิไปหาหมอนะจ้ะ ก็เลยแวะมาเก็บผักเนี่ย เบิ่งดู บ้านครอบครัวนี่ใช้แต่โตโยต้า เบิ่งหวยออก รถคันนี้หวยออกดูๆ เด้อจ้ะเนี่ย งวดหน้าซื้อเอาเด้อจ้ะเนี่ย แต่คันเนี่ยบ่ออกจักเทื่อเนี่ย 03 นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ